สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XobazJr กับเกม Line Rangers นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอ่านข้อมูล เรนเจอร์ นะครับ ตัวใหม่กันนะครับ มาอ่านแค่สกิลก่อนนะครับ ข้อมูลเชิงลึกเนี่ย มันยังไม่มีไง ก็เลยแบบผมขออ่านก่อนดีกว่าว่าสกิลตัวไหนมันน่าสนใจยังไงนะครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ย อันนี้ก็ถ้าใครจะข้ามไปดูตอนผมอ่านสกิลเลยก็ข้ามได้นะครับ แต่ว่าผมขอระบายหน่อยเถอะ ผมเครียดด้วยนะ หลายเรื่องนะครับ แต่หลักๆเลยคือเรื่องของ ช่อง YouTube นะครับ ที่น่าจะถูกปิดกั้นแล้วแหละนะ จังหวะนี้นะครับ คงหยุด หยุดไม่อยู่จริงๆนะครับ คือตอนนี้ล่าสุดก็ live stream ไปก็คนกด dislike เยอะมากนะครับ คลิปที่เพิ่งลงล่าสุดไปก็ dislike เยอะมากเหมือนกัน ก็คงโดนปิดการมองเห็นแล้วล่ะนะครับ ก็คงจะยอดวิวตกนะ น่าจะยับนะครับผม น่าจะยอดวิวตกยับ เพราะว่ากราฟของในช่องผมเนี่ยมันตกมาตลอดนะ ก็ตกมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้แหละนะครับ มันก็ตกแบบจนแบบว่ายอด sub มันไม่ขึ้นแล้ว แล้วก็ ยอดคนดูก็ต่ำลงมากนะครับ ไม่ถึงร้อยสคริปต์อะเอาง่ายๆ ปกติมันจะต้องถึงบ้างแหละนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือถูก dislike ไง คือมันก็พัฒนามาผมก็พยายามแล้วนะ ตัดต่อก็เปลี่ยนโปรแกรมแล้วนะครับ ไปใช้ โปรแกรมที่ตัดต่อยากกว่าเดิมก็ศึกษามาได้สักพักนะครับ ก็พยายาม พัฒนาหลายๆอย่างนะครับ ในช่อง แต่ว่ามันก็ ก็หยุดไม่อยู่แล้วอ่ะ เออ เข้าใจว่า ก็คงไม่มีเหตุผลอะไรแล้วแหละนะครับ มันไม่มีใครบอกผมจริงๆว่าแบบทำไมถึงไม่ชอบผมอะไรเงี้ย พัฒนาอะไรหลายๆอย่างแล้ว คำหยาบก็ ก็งดนะ ก็ไม่ได้พูดเยอะขนาดนั้นนะ ยกเว้นตอนหัวร้อนนี่ก็หยุดไม่อยู่เหมือนกัน แต่ว่า ถ้าปกติลงคลิปอะ ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยมีหรอกคำหยาบอะ อาจจะมีหลุดมาบ้าง แต่มันก็ไม่ค่อยมีนะ เรื่องคลิปเนี่ยผมก็พยายามตัดต่อเรื่อยๆนะ ก็ถ้าตรงไหนพยายามช่วยได้นะครับ เช่นแบบการ slow skill ให้ดูแบบชัดๆอย่างเงี้ย ผมว่าผมก็ทำดีแล้วนะ แถมผมแบบใช้เทคนิคที่หลายๆคนไม่ได้ใช้ด้วยนะ เช่นแบบเทคนิค motion pixel blur อย่างเงี้ย ให้แบบว่าการ slow มันดู smooth เนี่ย ผมก็พัฒนานะ ผมก็แบบว่าไม่ได้แบบ slow ง่อยๆนะเว้ย ผมก็ให้แบบ ผมก็ ผมว่าผมก็ใช้เทคนิคดีแล้วนะ ผมก็พยายามแบบ หา skill การตัดต่อพยายามพัฒนาขึ้น แต่มันก็ ก็หยุดไม่อยู่แล้วก็จะว่า คือก็ dislike เยอะแล้วไง เออ ก็หยุดไม่อยู่จริงๆฮะเขาคนนี้ ก็เรื่อยๆครับผม ถ้าสมมติว่าช่องผมมันไม่ไปไหนจริง ถูกปิดกั้นจริงๆ ก็คงจะต้องปิดช่อง <laughs> อันนี้ไม่ได้โม้ ไม่ได้ ไม่ได้มั่วนะเว้ย มันก็คงต้องทำอย่างนั้นแหละ เพราะว่า ไม่ มันคงไม่มีวันนั้นอะ เออ พูด พูดเฉยๆ แต่มันคงไม่มีวันนั้นนะ เพราะว่าผมก็เรื่อยๆอะ ทำเรื่อยๆนะครับ แต่ก็แค่บอกเฉยๆว่า มัน มัน มันทำให้ผมแบบ ค่อนข้างจะแพนิคกับตัวเองนะ มันเหมือนแบบมันหลายเรื่องอะ ผมว่าน่าจะมีหลายเรื่องที่ผมเศร้านะ ตอน live stream หลายคนน่าจะได้ฟังแล้วแหละนะครับ เรื่องเศร้าๆที่ผม จากที่ผมทำเองบ้าง จากที่ผมโดนคนอื่นกระทำบ้างนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมเครียดที่สุดคือสิ่งที่ผมทำนี่แหละ ผมทำให้คนอื่นเสียใจอย่างเงี้ยมันก็นะ อันนี้ผมไม่อยากพูดเยอะว่ะ นอกเรื่องชิบหายเลยนะครับ มาเข้าเรื่องดีกว่านะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่าน skill ตัวแรกกันก่อนดีกว่านะ อ่า นะครับ ตัวแรกก็เป็น Moon นะครับ เป็นตัวธาตุแสงนะ เดี๋ยวมาอ่าน skill แรกกันดีกว่านะครับ skill แรกเป็น skill สร้าง damage นะครับ ผมไม่รู้ว่าระยะเท่าไหร่ไกลไหมนะครับ ไม่รู้ว่าตีตัวหลังหรือเปล่านะครับ แต่ว่า เอ้ย เดี๋ยวกูเพิ่งเห็น อ๋อ โอเค มันเป็นตัวโจมตี unit บินนะครับ ก็อันนี้ก็จะโจมตีเฉพาะ unit บินนะ เพราะว่ามันก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าเพื่อโจมตี unit บินนะครับ ก็จะสร้างความเสียหาย ยี่สิบหก เท่า แล้วก็ทำให้ unit บินเนี่ย เอ่อ ใช้เขาเรียกว่า เอ่อ อัตราการหลบทักษะเนี่ยก็จะลด ก็จะลดลงนะครับ แล้วก็ เอ่อ ความเร็วการเคลื่อนที่ก็จะลดลงด้วยนะครับ ก็จะทำให้ unit บินเนี่ยมันเดินช้าแล้วก็ถูก skill ของตัว Moon เนี่ยได้ง่ายขึ้น ก็คือ skill ของตัว Moon เองเนี่ยก็จะแม่นยำมากขึ้น เพราะว่า skill ของตัวมันเองเนี่ยมีอัตราการหลบ เอ่อ อัตราการลด <laughs> ลบ ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรูด้วยไงนะครับ ก็ทำให้ skill นี้มันแม่นยำขึ้นนะ อ่ะ skill ที่สองนะครับ อันนี้เป็น skill buff ป่ะ อ่ะ skill buff ทีมนะครับ อันนี้ทีมก็จะได้รับด้วยนะ ก็คือทั้ง ทั้งทีมก็จะได้รับนะครับ อันนี้ก็จะมีการเพิ่มความเร็วการโจมตีนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราการตี critical ด้วยนะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับสายคีเลยนะครับ ถ้าผมได้มาก็จะดีใจมากนะครับ อ่ะ แล้วก็ แล้วก็มีการเพิ่มความเสียหายจาก critical ด้วยนะ โอ้โห โคตรอยากได้อะตัวนี้ โคตรอยากได้นะ คือทีมผมก็เน้นคีอยู่แล้ว ถ้าได้ตัวนี้มาก็จะดีดีดีจริงๆ ตัวที่ผมเห็นในกาชาเจ็ดดาวนะครับ ตัวนี้มันมาก่อนนะ ไม่รู้ว่ามีใครสุ่มได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนแรกเนี่ย คือตอนผมกดไปที่ story เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะไม่มีอะไรเลยเว้ย มันจะ มันจะไม่มีข้อมูล เรนเจอร์ ตรงเนี้ย ผมก็เลยไม่รู้ว่า เรนเจอร์ มัน เอ้ย ไม่ใช่ ว่าภาพเนี่ยมันหลุดมาหรือเปล่านะ อาจจะเป็นแบบภาพหลุดเฉยๆอะ แต่ว่าในกาชายังไม่มี เรนเจอร์ ตัวนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีใครสุ่มได้ตัวนี้มาก่อนหรือเปล่านะครับ ผมยังไม่เคยเจอ skill แรกนะครับ สร้างความเสียหายนะครับ แล้วก็ไม่ทะลุมาตานะ แล้วก็ยกเลิกการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องด้วยนะครับ อันนี้ก็จะ skill คล้ายๆกับตัวบราวเอ่อบาวบาวไฟอะที่ผมสุ่มได้นะครับ แต่อันนั้นมันทะลุอมตะไง skill ต่อมานะครับ อันนี้ก็ skill สร้างความเสียหายเหมือนกันนะโอ้คือ skill เนี้ยผมอ่านมาตอนแรกก็คิดว่ามันก็ดีนะ แต่ติดอยู่อย่างเดียวเลย ไม่ทะลุอมตะแค่นั้นเองนะ อันนี้เป็น skill ที่เอาไปใช้กับเอ่อ guild raid นะครับ แต่ปัจจุบัน guild raid ยังไม่เปิดให้เล่น แต่ว่าถ้าได้ตัวนี้มาเนี่ย แนะนำว่าปั้นมาใช้ตี guild raid น่าจะคุ้มนะ ค่อนข้างดีฮะ ตัวสุดท้ายนะครับ Cony นะครับ เป็นสายว่องไวธาตุไฟนะครับ เดี๋ยวมาอ่าน skill กันดีกว่านะ อ่าน skill กันดีกว่านะ เออ skill แรกนะครับ ก็มีหลบหลีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็มีแม่นยำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็น skill buff หรือเปล่านะ เออ skill buff นะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะด้วย อันนี้ก็ co กับตัว Moon เมื่อกี้ได้อยู่นะ skill ต่อมานะครับ เดี๋ยวนะ เอาจริงเดไม่มี skill damage นะตัวนี้นะครับ อืม นะ จะมีลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ลดอัตราต้านทักษะของศัตรูนะครับ ในพื้นที่ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนศัตรูธาตุไม้ก็เป็นไร้ธาตุนะ อืม ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตัวนี้มัน แล้วแต่นะ <laughs> ไม่รู้ แค่อ่าน skill ก็รู้แล้วว่ามันมันมีเอ่อความสามารถเกิดใหม่ด้วยนะ แต่ว่า เออใช้แร่เยอะ ใช้แร่เยอะ แล้วก็นี่ร่าง hyper นะร่าง hyper ใช้แร่เยอะ <laughs> แล้วก็ skill มัน คือดู คือตอนนี้ผมพิจารณาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าตัวไหนเก่งสุดก็คือตัวธาตุแสง ก็คือตัว Moon นะ ก็ให้ตัวนี้เป็นตัวที่เก่งที่สุดใน เดือนในในในเรนเจอร์ปีใหม่แล้วกันอ่ะ ก็เป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดไม่ใช่ดีที่สุดในเกม หมายถึงดีที่สุดในเดือนเนี้ยนะครับ เดือนมกรานะ ประมาณนี้ฮะ ผมว่ามันก็ใช้งานพอได้นะ คือก็ถือว่าไม่แย่นะ อืม ถ้าได้มา คือผมอยากได้ตัวนี้สุดแหละ ตั้งแต่แบบผมเล่นเกมนี้มาเนี่ย คืออยากได้ตัวเนี้ยสุดๆ แม่งโคตร combo ทีมสายขี้อะ คือถ้าผมมีก็คือจะดีอะ โดยเฉพาะถ้าใครมีตัวริมูรุนะ หรือว่าใครที่มีตัว บอสนะครับ บอสที่เป็นบอสจะเข้เออ ถ้าใครมีนะ ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยไอริมูรุกับบอสจะเข้เนี่ย ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งนะ ถ้ามีตัวนี้ด้วยเนี่ย บอกได้เลยว่า critical กระจายนะครับ แล้วใช้แร่น้อยชิบหายเลยดูดิ พันสอง นะครับ ถ้าสมมติว่าเดือนนี้นะครับ มีเดือน เอ่อ เป็นเดือนลดแร่ด้วยนะครับ ก็จะลดไปเลยนะ คือลดไปเลย คือลดไปเลย น่าจะหลักเก้าร้อยนะ เก้าร้อย ถ้าสมมุติว่าเก็บสมบัติครบเนี่ยนะครับ ก็น่าจะประมาณ เก้าร้อย นะ ใช้ เก้าร้อย ใน พี วี พี นะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ คือผมก็ ก็คลิปนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน น่าจะ dislike เยอะเหมือนเดิมหรือเปล่านะ น่าจะไม่ค่อย <laughs> น่าจะเหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ผมก็จะทำคลิปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ถือว่าแบบผมก็ทำ สนุกสนุกของผมนะ งั้น คือผมก็ เอ่อ ผมก็มีหลายเรื่องที่ต้องเครียดด้วยนะครับ ถ้าเรื่องนี้มาเครียดอีกก็คงไม่ดีเนาะ ผมขอไปเครียดเรื่องอื่นดีกว่านะครับ ถ้ามาเครียดเรื่องนี้คงไม่ดี <laughs> คงจะแย่แน่ๆครับ สุขภาพจิตผมนะ งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ ส่วนผมก็ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ ขอให้มัน ขอให้ไอ้วันเวลาแบบนี้มันผ่านไปสักทีนะ ถึงแม้ว่าพอผ่านมาวันที่หนึ่งผมจะไม่ค่อยรู้สึก ดีสักเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกก็พูดไว้แหละว่าขอให้แบบ ไม่มีเรื่องแย่ๆเข้ามาในปีนี้ แต่ว่าเหมือนสิ่งที่ผมพูดไปมันถูก return กลับมา คือ เรื่องแย่ๆที่ผมเคยทำเอาไว้ในปีก่อนๆเนี่ย มันก็มันลืมไม่ได้ไง หลายคนก็ คือหลายคนที่เคยบอกกับผมนะ ก็บอกว่าแบบ เออ ยังไงก็ต้องยอมรับมันไป ถ้ารู้สึกไม่ดีก็ต้องยอมรับให้ได้อย่างเงี้ย ผมก็จะ ทำให้ได้แล้วกันอย่างที่เพื่อนผมบอกนะ